เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู ย้อนหลังไปเมื่อ 17 เดือนที่แล้ว วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2559 เวลา 19:43 น.ราหูยกหรือย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีสิงห์สำหรับราหูนั้นหลายท่านได้ยินได้ฟังและรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็มีความกลัว บางท่านอยู่ในเกณฑ์ของหวาดผวาไปเลย เบื้องต้นต้องเรียนครับว่าโหราศาสตร์ในแนวทางผมนั้นไม่มีดาวดวงใดดีเลิศประเสริฐศรีที่สุดและไม่มีดาวดวงใดเลวร้ายที่สุดราหูในดวงชะตาจะทำหน้าที่เป็นไหวพริบปฏิภาณนั่นแปลลึกลงไปก็คือความคิดสติปัญญาเวลาเจอปัญหาที่ไม่เคยเจอแล้วแก้ได้ใครแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งคนนั้นราหูมีคุณภาพดาวที่ตรงกันข้ามกันคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวของการเรียนรู้เป็นดาวของสมองดังนั้นดวงชะตาคนเราถ้าดาวพฤหัสเด่นเรียนหนังสือเก่งเรียนปริญญาตรีได้4ปริญญาโทได้4แต่ถ้าพฤหัสเด่นราหูเสียต่อให้จบด็อกเตอร์ได้ excellent มาราหูเสียเนี่ยเก่งแต่ทฤษฎีไม่เก่งปฏิบัติดังนั้นผู้ที่จะประสบความสำเร็จได้ในสังคมปัจจุบันพฤหัสบดีต้องมีคุณภาพและราหูต้องมีคุณภาพ ผมให้ความนิยามของราหูดาวดวงนี้ถ้าเปรียบเป็นคนทุกอย่างที่ต้องการจะต้องได้มาโดยไม่มีคำว่าศักดิ์ศรีหรือลูกผู้ชายนี่คือความหมายของราหูราหูนั้นเป็นดาวที่ไร้ขอบเปรียบเหมือนความมืดครับความมืดอยู่ในโลกเราได้โดยไม่ต้องใช้พลังงานดังนั้นในช่วง 17 เดือนที่ผ่านมาวิถีชีวิตของหลายท่านมีการเปลี่ยนแปลงไปมาเริ่มต้นกันที่ราศีเมษครับเมื่อราหูย้ายอยู่ในราศีสิงห์ ผมต้องบอกว่าผมกำลังย้อนอดีตนะไม่ใช่อนาคตนะครับเมื่อราหูอยู่ในราศีสิงห์ตำแหน่งราศีสิงห์ของคนราศีเมษเรียกว่าเรือนปุตตะแปลว่าบุตรหรือการเริ่มต้นดังนั้นพี่น้องชาวราศีเมษในช่วงเวลาที่ผ่านมามีบุตรมีแบบไม่ได้คาดคิดบางคนคบกับแฟนเจอกันครั้งเดียวเอาตังคันเลยมีลูกน้องมีโปรเจกต์ใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆที่ลักษณะของการท้าทายเกิดขึ้นตลอดเวลาส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดตรงกับราศีเมษนะครับ ราศีพฤษภเมื่อราหูอยู่ในราศีสิงห์ราศีสิงห์ของคนราศีพฤษภคือพันธุ พันธุก็แปลว่าพ่อแม่ครอบครัวราหูเป็นดาวแห่งการแตกกระจาย พอเข้าไปอยู่ในพันธุของคนราศีพฤษภก็ทำให้สูญเสียญาติผู้ใหญ่ตกงานบ้านแตกสลายขาดถูกกลั่นแกล้ง สำหรับพี่น้องชาวราศีเมถุน ราหูที่ไปอยู่ในราศีสิงห์เรียกว่าสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ สหัชชะแปลว่าสหายหรือสังคมหรือสิ่งเล็กๆที่มารวมตัวกันส่งผลให้พี่น้องชาวราศีเมถุนนั้นมีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่จากคนที่อยู่ในวงการสายการธุรกิจก็ไปเจอศิลปินคนที่อยู่ในสายศิลปินก็ไปเจอวงการแพทย์อะไรประมาณนี้คือเจอเพื่อนใหม่เจอสังคมใหม่ๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นสิ่งที่ดี สำหรับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับราหูไปอยู่เรือนกระดุมพระกระดุมพระแปลความหมายตรงๆก็คือเงินทองทรัพย์สินนั่นแหละเข้าหลักเกณฑ์ที่ว่าราหูล้วงทรัพย์คำว่าราหูล้วงทรัพย์คืออะไรครับคือราหูเนี่ยเป็นความมืด พอท่านได้เงินมาเก็บไว้ที่ไหนเก็บใส่กระเป๋าเก็บใส่กระเป๋าก็เป็นความมืด ก็เป็นที่อยู่เป็นที่ของราหูราหูก็เห็นเอาไปเก็บใส่ลิ้นชักก็เป็นความมืดอีกราหูเห็นราหูก็ล้วงทรัพย์ก็จึงทำให้ท่านมีรายจ่ายเพราะว่าราหูอยู่ในตำแหน่งการเงินอันนี้คือความหมายของราหูล้วงทรัพย์ แล้วก็พี่น้องชาวราศีกันครับราหูอยู่ราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าเรือนวินาศจึงมักจะถูกหลอกเชื่อคนง่ายทำอะไรหลงไหลไปตามกระแสสังคมขาดความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็มักจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งดีและไม่ดีโดยไม่ได้คาดคิดเสมอสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลครับ ราหูอยู่ราศีสิงห์เนี่ยเป็นเรือนลาภะส่งผลให้พี่น้องชาวราศีตุลมีโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ได้รู้ความลับบางสิ่งบางอย่างที่คนใกล้ตัวปิดบังไว้ทำให้เรารู้โดยไม่ได้คาดคิดสำหรับพี่น้องชาวราศีพิจิกราหูอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานทำให้มีการเปลี่ยนงานใหม่มีการแต่งงานและได้ในสิ่งที่รอคอย ส่วนพี่น้องชาวราศีธนู ราหูอยู่เรือนสุภะ อันนี้ เสียชื่อเสียง บางท่านล้มละลายบางท่านถูกนินทาว่าร้ายถูกกดดันพี่น้องชาวราศีมังกรครับราหูอยู่ในเรือนมรณะการเงินเหมือนจะได้แต่ไม่ได้ โอกาสดีๆมองเห็นแต่คว้าไม่ได้พี่น้องชาวราศีกุมราหูอยู่ราศีสิงห์เรียกว่าราหูอยู่ในเรือนคู่ครองอยู่ในเรือนคนใกล้ชิด ส่งผลให้ต้องเคลื่อนไหวความเป็นไปตามสังคมแวดล้อมขาดความเป็นตัวของตัวเอง และพี่น้องชาวราศีมีนราหูอยู่ราศีสิงห์นั้นถือว่าราหูอยู่เรือนอริส่งผลให้ท่านมีศัตรูมีการทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องที่หงุดหงิดกับคนรอบข้าง และท่านกำลังจะบอกผมว่าผมลืมไปราศีหนึ่งใช่ไหมผมไม่ได้ลืมแต่ผมบอกว่าเมื่อราหูทับราศีสิงห์เหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทุกราศีนั้นจะเกิดอยู่ที่ราศีสิงห์ราศีเดียวแปลความว่าราศีสิงห์จะรับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อราหูทับตำแหน่งเกิดทั้งหมดนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น17 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2559 ผมหยิบยกมาให้ท่านรู้ว่าเวลานี้โปรดเตรียมตัวเลี้ยงส่งราหูครับวันที่ 4 สิงหาคม ราหูจะยกจะย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งไปอยู่ในประตูราศีจะส่งผลความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กับพี่น้องหลายๆราศีโปรดติดตามคลิปต่อไปครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้เป็นที่ถูกใจก็กดไลค์คิดว่าใช่เป็นประโยชน์แน่ๆกดแชร์ขอขอบคุณที่ติดตามชมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกคุ้มครองผู้ชมทุกท่านให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุโพยภัยทั้งหลายทั้งปวงที่สำคัญขอให้ท่านมีความมั่นคงร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งยิ่งขึ้นขอขอบคุณและสวัสดีครับ